สวัสดีค่ะเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับลิสานะคะวันนี้นะคะลิสามีข่าวนะคะดีๆของธนาคารออมสินมาบอกกันค่ะเรียกว่าเรามาแชร์กันดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยธนาคารออมสินนะคะได้ออกมาพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้ของธนาคารนะคะแต่นั่นหมายความว่าการพักชำระหนี้เนี่ยคุณจะต้องมีการไปลงทะเบียนนะคะกับทางธนาคารออมสินซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างนี้นะคะว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยยินดีที่จะพักชำระหนี้ให้สำหรับคนที่เป็นหนี้กับธนาคารออมสินอยู่เพราะว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยเข้าใจถึงปัญหาที่คุณเจอนะคะว่าในช่วงโควิด -19 เนี่ย มีปัญหาหลายๆอย่างที่มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่ต้องทำที่ต้องดูแลทีนี้ทางธนาคารออมสินก็กลัวว่าใครนะคะที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารออมสินอยู่และ ไม่สามารถจะชำระหนี้ได้ในตอนนี้แล้วบางคนเนี่ยก็คือปล่อยเลยไม่ไปชำระไม่ไปติดต่อไม่ไปอะไรอันนั้นนะคะจะทำให้เกิดผลเสียมากๆเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าคุณปล่อยหนี้สินตรงนี้เนี่ยกลายเป็นหนี้เสียที่เราเรียกตามศัพท์ของภาษาของทางธนาคารว่า NPL ถ้าคุณปล่อยให้หนี้ของคุณกลายเป็น NPL คือเป็นถึงระดับหนี้เสียเนี่ยในอนาคตเวลาคุณจะไปกู้เงินหรือขอสินเชื่อหรือทำธุรกิจอะไรเนี่ยค่ะก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่สามารถขอสินเชื่อได้นั่นเองทีนี้นะคะไม่ใช่ทุกคนจะได้รับพักชำระหนี้แต่เฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มดังต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวขอลิสาขอดูรายละเอียดให้นิดนึงนะคะเพราะว่ามีทั้งหมด6กลุ่มนะคะกลุ่มแรกนะคะก็คือลูกค้าที่เป็นสินเชื่อการเคหะอันนี้เนี่ยคุณก็สามารถอยู่ในข่ายของธนาคารออมสินได้2ถ้าคุณเป็นสินเชื่อใส่ทองนะคะแล้วก็เป็นต่อมาที่3คือเป็นสินเชื่อธุรกิจแล้วก็อันที่4นะคะคุณอยู่ในกลุ่มสินเชื่อครูและบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็5นะคะคุณอยู่ในสินเชื่อสวัสดิการ6นะคะอันสุดท้ายถ้าคุณอยู่ในสินเชื่อธนาคารเพื่อประชาชน ลิสาขอเพิ่มเติมเรื่องหนึ่งนะคะว่าลูกค้านะคะที่ทางธนาคารออมสินนะคะ ให้อนุมัติในการพักชำระหนี้แล้วก็มีการจัดตารางเกี่ยวกับเรื่องหนี้ใหม่ที่ธนาคารออมสินจะทำให้เนี่ยก็จะต้องเป็นกลุ่มลูกค้าที่มียอดที่ค้างชำระไม่เกิน90วันนะคะและคุณยังไม่ได้อยู่ในสถานะเป็นลูกค้า NPL หรือเป็นลูกค้าหนี้ศูนย์นั่นเองนะคะคุณก็จะสามารถได้สิทธิ์ตามนี้นะคะแต่ถ้าท่านใดนะคะมีสถานภาพที่เกิน90วันหรือเป็นลักษณะที่ธนาคารตีไปแล้วว่าคุณเป็นหนี้ศูนย์ลิสาก็ยังอยากแนะนำให้คุณเข้าไปติดต่อทางธนาคารเพื่อหาหนทางในการแก้ไขต่อไปนะคะ คุณอยู่ใน6กลุ่มที่ลิสาพูดไปนี้นะคะให้คุณนะคะเข้าไปลงทะเบียนนะคะในแอป MyMo ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยทางธนาคารออมสินเนี่ยเขาได้ทำแผนการพักชำระหนี้ไว้ให้หมดให้เหมาะสมกับทุกคนแล้วที่อยู่ในกลุ่มที่ลิสาบอกไปเมื่อกี้นะคะแล้วเขาก็จะกำหนดเพดานขั้นต่ำให้ว่าคุณจะต้องจ่ายเท่าไหร่หรือว่ายังไงแต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าเอ๊ะเรา ถึงทำเพดานขั้นต่ำมาเราก็ยังจ่ายไม่ไหวหรือยังไม่สะดวกตรงนี้อยู่ทางธนาคารออมสินก็บอกว่าให้คุณเนี่ยเข้าไปติดต่อที่ธนาคารออมสินหรือว่าเราจะโทรเข้าไปก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์ 1115 โปรโมชั่นนี้เนี่ยก็นับจากที่วันนี้ที่ลิสาพูดไปจนถึง 30 มิถุนายน 64 นะคะเรารีบไปลงทะเบียนหรือรีบไปแจ้งธนาคารออมสินไว้จะดีกว่านะคะเพราะว่าเพื่อเผื่อตัวเองในอนาคตว่ายังไงเพราะว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยเขาก็จะประนีประนอมให้ว่าถ้าเกิดในกรณีคุณไม่ได้จริงๆคุณจ่ายได้ขั้นต่ำแค่ไหนแต่คุณจะต้องมีการไปแจ้งแล้วก็ไปลงทะเบียนนะคะคุณถึงจะได้รับผลประโยชน์ตามที่ลิสาพูดไปนะคะยังไงก็ถ้าไม่แน่ใจนะคะก็ลองไปติดต่อโทรเข้าไปถามก่อนที่เบอร์ 1115 นะคะแล้วเราจะได้แบบในอนาคตเราจะได้กู้สินเชื่อได้หรือไปทำธุรกรรมอันอื่นก็จะไม่ติดบูโรนั่นเองค่ะยังไงนะคะรีบไปทำนะคะก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ